สวัสดีค่ะ เอิร์ธนะคะ
สวัสดีครับ โจนะครับ
วันนี้นะคะอยู่กับเราสองคนนะคะ ที่ช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์นะคะ
ครับผม
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
วันนี้จะพาพี่ๆน้องๆนะครับ มาดูเจ้า PC 120 รุ่น 8 นะครับ แฝดเหมือนนะครับ มาพร้อมกันทั้งหมด 2 คันเลยนะครับ วันนี้เราก็จะรีวิวตัว คันหน้าก่อนนะครับเดี๋ยวคันที่หลังตอนบ่ายๆไอตอนเย็นๆหน่อยนะครับ มันฮ้อนนะครับ
ใช่ค่ะ PC 120 รุ่น 8 ตอนนี้อยู่ข้างหลังเราแล้วนะคะเดินทางมาจาก
ใช่ครับผม ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนะคะมาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ
นะครับ
ตอนนี้อยู่ข้างหลังเราแล้วนะคะ แทนแทนเธอทำแทนแทนหน่อยได้ไหมอะ
อ้าวเอาใหม่ เธอพูดได้เราจะแทนให้
ตอนนี้นะคะ PC 120 รุ่น 8 ก็ได้อยู่ข้างหลังเราแล้วนะคะ แทนแทนแทน <laughs> พอพี่ไปดูรถเถอะ
ทำไม
ไปดูรถเถอะ
บ่คือบ่
โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะ ทุกๆคน ไปกันเลย ไป
นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับผมนะครับพี่น้องนะครับ อันนี้ผมนะครับก็ จะพาพี่ๆน้องๆนะครับ มาดูเจ้า PC 120 รุ่น 8 นะครับ ตัวนี้เป็นรถนำเข้าแท้จากญี่ปุ่น 1,000,000%นะครับผมถ้าตรวจสอบได้ว่า รถคันนี้นะครับใช้งานในไทยนะครับ หรือว่าไม่ใช่รถที่มาจากญี่ปุ่นนะครับก็
อะไรพี่
นะครับยินดีคืนเงินนะครับพร้อมมอบรถให้ท่านไปใช้ฟรีๆกันเลยทีเดียวนะครับ
โรเบอร์ โอเค อันนี้ได้ไป
อาการหนักกันเลยนี่นะครับวันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องนะครับรอบมาเบิ่ง PC
120
120 รุ่น 8 นะครับ ตัวนี้นำเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับ
ไหนเอามือไปจับซิร้อนจริงหรือเปล่า
ว่านี่แดดฮ้อนได้นี่ ถ้าเขาได้เก่งเราเปิดแอร์นี่ถ้าเบิ่งรอด ตู้อบดีๆนี่เอง
แต่ว่าแอร์เราเย็นฉ่ำนะคะ
ครับตัวนี้แอร์เย็นนะครับพี่น้องป้องไปนะครับ อันนี้มาเดิมๆด้วยครับ มาเป็นขั้นแน่นี่แหละครับ จาก ผู้ใดที่ใดติดตามนะครับเนาะทางช่อง YouTube ของเฮานะครับ ก็คือเกี่ยวกับที่ว่ารถเพิ่นมาฮอดนะครับก็สิมาเป็นขั้นเลยครับนี่ผมกำลังครับเกิดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้มาเป็นแท็กไงครับ
นี่นะคะแท็กใหญ่เลยนะคะ
ครับอันนี้เป็นแท็ก 70นะครับผู้ละคนอยากได้แท็ก50ก็เปลี่ยนให้ได้ครับไม่มีปัญหาเนาะเรื่องแผ่น
เดี๋ยวแปลให้ใครบางคนอยากได้แท็ก50ก็เปลี่ยนให้ได้นะคะ
ครับผมแต่ว่าตัวรถนี่งามครับ สีสันไม่ต้องเช็คก็ได้
สีเดิมๆ
เนาะ ครับเดิมๆ
เนาะ
เอาอันเดิมๆในภาษาเราเฮ้ย เพราะเธอต้อง
สีเดิมๆนะคะ
สีเดิมๆโอ้ยเฮ้ย อย่าเว้าไทยกับลาวสมกันสิ
ขอโทษ
โอ้เนี่ยว่าจะเปิดประตูไว้ได้ให้มันเย็น มาในภาพมาเบิ้ง
เปิดไว้เลยให้เย็นๆ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ
นะครับทางด้านอุปกรณ์การตกแต่งครับตัวนี้ก็มีระบบ sub control ให้เนาะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นแค่ sub แค่2ระบบด้วยครับเป็นระบบ อย่างน้อยเขาว่าไอ ISO เนาะครับไอของระบบโคมัตสุครับปรับแค่ว่า2อันครับค่ายออกแล้วพวกกับหมุนจอกมันนี่ครับเป็นระบบของโคมัตสุนะครับสวิงซ้ายขวาเดี๋ยวนี้เป็นสวิงหน้าหลังครับอยู่หน้าเป็นสวิงครับดึงถอยหลังเป็นสวิงเนาะ ครับนี่ครับสีสันครับ
สีเดิมๆก็สวยเนาะ
สีสันสวยงาม ครับมีกล้องพร้อมนะครับนี่
มีกล้องมองหลังด้วย
มีกล้องส่องหลังครับ แม่นครับหรือว่าอีกทางหนึ่งก็คือกล้องส่องดากนะครับเนาะ <laughs> เพราะว่านี่บ้านเฮาก็เอิ้นว่าตูดมันครับนี่ตูดรถ ครับกล้องส่องตูดครับ นะครับนี่ก็สีสันสดใสงดงามครับ ก็ถือได้ว่านะครับสภาพก็ 90% เลยก็ว่าได้นะครับโอ้เบาไทยเลยได้บานนี่พี่น้อง
กันเลยทีเดียว นะครับ
เอาตัวเบาล่าเลยให้เบาไทย
ได้
ครับ
ง่ายแบบนี้ง่าย
แมนบอก
ใช่ให้พูดอีสานง่ายกว่า
โอ้คนทางไหนเนาะครับ
คนทุกหม่องเลย
อ๋อยกเว้นมองนี้
<laughs>
นะครับนี่คือปั๊มไฮดรอลิกนะครับปั๊มไฮดรอลิกนี่ก็เดิมๆเลยนะครับเอามาเดี๋ยวสิจับให้ก็ได้
Thank you
โอ้จะไปวางใน thank you
ขอบคุณค่ะ
บอกนึกว่าจะเขียนคิวไหม อันนี้นะครับกองนี้ก็ยังเป็นของโคมัสุเลยนะครับนี่นะครับอันนี้กองโซล่ากองหนักน้ำนะครับผมอันนี้เป็นกองน้ำมันเครื่องครับ นี่นะครับส่วนปั๊มไฮดรอลิกเนาะนี่ครับสวยสดงดงามครับเดิมๆครับไม่มีรอยรั่วไม่มีรอยรั่ว
รั่ว
<laughs> ลิ้นมันก็เป็นแน่นี่เนาะไม่มีรั่วซึมนะครับอันนี้ยังไม่มีการแกะหรือว่าการถอดอะไรนะครับ
ไม่มีรั้ว
หรือว่ามีการหัว ครับน้ำมันไฮดรอลิกครับนี่ใส่แก้วครับพี่น้อง นะครับคันนี้นะครับนี่อุปกรณ์การตกแต่งโอ้คันนี้สวยครับ ครับช่วงล่างก็เต็มเลยนะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับเฟรมสวยเลยนะครับนี่ มายาขาบางกล้อง
ขอโทษค่ะ
ขารีบๆ
ขอโทษค่ะ
นะครับ นี่ อุปกรณ์ตัวนี้เป็นรถปี 2013 นะครับตัวนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมพามาดู control นะครับ นี่ control สวยครับนี่ สองคันสภาพพอๆกันเลยนะครับ ไม่มีผุนะครับ นี่ สันเก๋งต่างๆนะครับซีลกระบอกก็ยังไม่เคยเปลี่ยนมาเลยครับพี่น้องเอา ซีลกระบอกนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนมานะครับ
ใช่ค่ะซีลกระบอกดีมาก ปรบมือ รถทุกคันที่ออกจากบางนาแทรคเตอร์นะคะ คือเก๋ค่ะไม่ผิดหวัง บอกเลยว่าเก๋มาก
นี่ครับเครื่องนะครับ นี่ เป็นเครื่องสี่สูบครับนี่ ระบบหม้อน้ำนะครับนี่สวยครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับนี่ เครื่องก็แห้งๆเลยครับ นี่ นะครับ โอ้ผู้คนเขาคมครับพี่น้อง ห่อนที่นั่น ขอห้ากได้ไหม ในฐานะอะไรก็ได้ นะครับอันนี้มาเป็นมุ้งกีใหญ่นะครับเป็นมุ้งกี5ฟัน
เอามา
นะครับก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากได้เป็น4ฟันเราก็เปลี่ยนให้ได้นะครับตัวนี้มาพร้อมกับอาร์มพิเศษเลย นะครับเดี๋ยวผมพาพี่ๆน้องไปดู ระบบภายในเครื่องระบบภายในเก๋งดีกว่านะครับ โอ้หอนนี่ดิ
คันนี้ไม่ชั่วโมงมาแค่ 3,700 ใช่ไหม
ไม่ใช่ 3,700 มันแคทค่ะ
อ๋อลืมหลงว่ายตายแล้ว <laughs> sorry ค่ะ ขอโทษค่ะ
คันนี้นะครับ 5,860 นะครับ ตัวที่ว่า ขึ้นรูปการเตือนนะครับคือเตือนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะครับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมันเลยมาแล้วนะครับ นี่ครับมันเลยมาแล้ว นะครับการเปลี่ยนถ่ายสโลปไส้กรองต่างๆนะครับมันผ่านมาแล้ว นะครับที่เขาแจ้งเตือนนะครับ ก็เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะครับแล้วก็เรารีเซ็ตให้ใหม่นะครับก็นับหนึ่งใหม่เลย เครื่องครับ
พี่ให้หนูปิดประตูให้ไหมคะ
เราจะเปิดแอร์แล้ว
อ๋อ พี่เรียกหนูนะคะ
ได้ค่ะแล้วหน่วยไปไหนคะหน่วยเข้าร่มเหรอคะ นี่ก็เปิดแอร์ครับ
หนูอยู่ตรงนี้นะ
อุณหภูมิ 24.5 นะครับ แอร์ เย็นฉ่ำครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ นี่สมบูรณ์ครับเบาะก็ยังไม่ขาดนะครับเนี่ย ออกใหม่ๆเลยนะ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ ด้านหลังนะครับสวยๆครับ พลาสติกอะไรยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับนี่ ครับ ครับระบบทุกอย่างสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวผมจะ ลองระบบให้พี่ๆน้องๆได้ดูกัน ครับ มีวิทยุด้วย FM ใช้ได้ครับวิทยุเดี๋ยวต้องปรับสายเสาอากาศใหม่ นะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับนี่สวยสดงดงามนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองระบบให้พี่ๆน้องๆได้ดู อันนี้เราเปิดแอร์นะครับ นี่สักพักน้ำยาแอร์ก็จะ น้ำแอร์ก็จะหยดติ้งๆนะครับนี่ นะครับอันนี้สวยมากครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่ชื่นชอบนะครับ รถขุดนำเข้าแท้จากญี่ปุ่นนะครับ ก็สามารถ ติดต่อสอบถามเราได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ระบบให้พี่ๆน้องๆได้ดู
ไปเลยเร็วๆเลย แลน ลมอย่าลุก
เปิดไฟ โอ้แอร์เย็นมากครับ โอ้ยใครแน่ ใครแน่หน่อย <laughs> นะครับมี โหมดแต่นี่เป็นโหมด P ครับ โอ้รถตู้ให้นอ ครับนักเลงแท้ นะครับ นะครับ ออโต้ครับ ยกครับ รูปเรียงๆเนี่ย หาหมองมันลุก เมื่อกี้ครับ อาร์มครับ สวิงครับ โอ้ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวปรับมันเป่าหลังหน่อยเมื่อกี้มันเป่าแต่หน้าครับ ครับเอาลองเลยนะ รุ่น8นี้จะนิ่มนะครับ เนี่ย นะครับ แล้วก็เวลา งานแต่งบ่อนะการปรับ slope ต่างๆออกมาเรียบดีครับรุ่น8เนี่ย ตัวนี้ผมว่า ความนิ่มครับ เนี่ยผมขับไม่ค่อยเก่งนะครับเนี่ยนะครับ นี่เราไม่ได้เลี้ยงเป็นคน รุ่น8นี้จะนิ่มครับ การกวาดเลนนะครับการแต่งอย่างเงี้ย ใครที่ชื่นชอบนะครับ รถขุดนำเข้าแท้จากญี่ปุ่น ตอนนี้ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับแค่เราล้างแค่นั้นเอง นะครับระบบ pressure นะครับระบบไฟฟ้า ระบบไส้กรองครับระบบการ overload นะครับต่างๆการเปลี่ยน ของน้ำมันไฮดรอลิกการส่งกลับอันนี้เรายังไม่ได้ทำอะไร ระบบความร้อนก็ยังไม่ได้ทำอันนี้คือสเปคเดิมๆเลยนะครับ มาแล้วที่เราลองให้ น้องได้ดูกันนะครับ ถ้าได้ทำการปรับแต่ง ความเร็วก็จะเร็วขึ้นมาอีกเยอะครับ ดูกันเลย รถต่างๆนะสมบูรณ์ครับ ไม่กระตุกขึ้น ดีและใช้งาน ที่ไม่เรียบครับ ลอง สวิง ปล่อย การซอฟสวิงครับก็โอเคครับ ปล่อยนะครับก็จะมีช่องทางปล่อย รถส่งแก๊ส ให้เขาเข้ามา นิ่มครับ แล้วก็จะมี ที่ว่าหลวมมี ตรงมุ้งกีนะครับ ก็เดี๋ยวทำให้ใหม่ครับ เรา สุดท้ายครับที่เราจะ เรียบร้อยครับ ระบบ สับ วันนี้ก็ จะแดดจะร้อนๆหน่อยนะครับก็
ไม่หน่อยนะคะ
นะครับนี่ก็ถือว่าเย็นหน่อยเมื่อกี้เข้าแอร์แต่เข้าแอร์เย็นทำลงมาแล้วร้อนเจาะอย่างเงี้ยจะเป็นไข้หรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าเป็นไข้เนี่ยเขาจะรังเกียจผมเลย
น่าสงสาร
นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็คอยให้กำลังใจสำหรับเพจน้อยๆของเราได้ดีเสมอมานะครับก็สุดท้ายนี้นะครับผมโจ้นะครับแล้วก็น้องเอิญนะครับก็ต้องขอตัวลาพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ชื่นชอบรถขุดนำเข้าแท้จากญี่ปุ่นนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามหาเราได้นะครับเรายินดีรับใช้พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับสำหรับคันนี้นะครับราคาขายอยู่ที่ 1,950,000 นะครับเป็นรถนำเข้าแท้จากญี่ปุ่นนะครับไมล์ชั่วโมงอยู่ที่ 5,800 นะครับถ้าสนใจก็กิ้งก้างมาหาเราได้นะครับผมกับน้องเอิญยินดีรับใช้ครับสุดท้ายนี้สุดท้าย ผมนะครับโจ้หนุ่มหน้ามนคนน่ารักนะครับก็ต้องขอตัวลาพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ผมกับน้องเอิญต้องขอตัว
โอ้ยเนาะ ลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหัน้าสวัสดีค่ะ
นะครับสวัสดีคร บ